ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งกังหันตีน้ำนะครับ โซลาร์เซลล์แบบแยกแผง ที่ นครนายกบ้านนาดูการตีน้ำนะครับของเราแดดตอนนี้ประมาณสัก แปดโมงครึ่งเก้าโมงนะครับเรามาดูการตีน้ำชัดๆนะครับแดดประมาณนี้จะตีได้ขนาดไหนนะครับ ครับ นี่คือรอบการตีน้ำนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใช้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ต้องจ่ายค่าไฟนะครับค่าไฟศูนย์บาทตรงนี้ลูกค้านะครับเป็นบ่อที่ ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับแต่ว่าโซลาร์เซลล์ก็สามารถทำงานได้ นะครับ เพราะว่าใช้แสงอาทิตย์นะครับแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ ก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับครับเป็นโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นจะตี นะครับจะทำงานในเวลาที่มีแสงอาทิตย์นะครับก็คือทั้งวันตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้า ถึงหกโมงเย็นนะครับ เป็นประจำทุกวันนะครับเจตนารมณ์ลูกค้าก็คือ เพื่อที่จะติดตั้งเพิ่มนะครับเพราะว่า ตรงนี้เป็นบ่อใหญ่มากหลายร้อยบ่อเลยนะครับ